ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้เป็นการ Battle ของ Dark Irregulars ผมเป็นสาย Amon นะครับกับ
ที่ซ่อมที่ซ่อม
ใช่ใช่อุปกรณ์ไฟฟ้ากับ
อุปกรณ์ไฟฟ้านะ
Link Joker นะครับผมเป็นสายอ่า Messiah โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าตัดกันเรียบร้อยแล้วอย่าเพิ่งทอยเต๋าก่อน ถ้ามันออกหนึ่งกับสามแปลว่ามันถูก สี่เลย
ไป
หกเออ ดีหน่อย สองสาม สี่ห้า
ขอแสดงการ์ดที่หมอบอยู่ พบ
เยอะไปเนาะบางทีอะ เปลี่ยนสามครับ
มันคงมันคงเศร้าใจอ่ะกูขึ้นมาให้มึงสามใบไม่เล่นกูสักใบเลยเหรอวะ
มันรักไงมันรักมึงไง อืม
โอ้ของการการเล่น Dark Irregulars ก็แม่เขาก็เราครับ
ตาย
ใช่ไปโดยการเร็วที่สุดด้วย
โอเคอ่ะเริ่มเลย
มันเนาะเริ่มเจ็บ เวิร์ก ไป
จบเนาะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ถึงจั่ว ตี
โลกาครับผม
เช็คคี
ชี้ด้วยว่ะ
คีด้วยวะ โดลีนด้วยวะ ไปสองตัวเลย
อยากจะร้องไห้จริง
อยาก
ขอห้าพัน
จะร้องไห้
ไปตีสองสี่
เข้า
เช็ค
คีพลัง แตนต่อ อ่ะตีแวน
โนกา
คีไปดิไม่มี จบจบ อือฮึ
ไหลก่อนบาแล้ว ตีแวน
เท่าไหร่ สิบสี่
สี่
เข้า
ตอนแรกคิดอยู่จะกดเทคตัวนี้กดไม่ได้สักตัวเลย
กดไม่ได้เออ ไม่ได้อยู่แล้วแวนไม่ติดที่อามอน
อืมตีแวน
หมื่น
ทันละ
แปดจอ ได้อยากเล่นหลัง
อืม จัดไป
<laughs> อยากเล่นหลังจัดให้ อาริกาโตโกไซมา จัดให้เลย จัดให้ให้ร้องเฮ้ย ข้าง
ไม่ต้องข้างด้วยปล่อยก็ได้
จบ
ตัว
อือหือ
ไป
อืม อืม โซเท่าไหร่อ่ะ
สองใบ
อืม
การติดชื่อมอนอยู่แล้วอ่ะความหนึ่ง
อืม เลสชาร์จสามไอชาร์จสอง
ไม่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  คนนี้ดีกว่า ชาร์จสอง
ให้ใครให้แหวนอย่างเดียวอ่ะ
ให้แหวน อุ้ย เอ้ยเท่าไหร่ยืนสิบ
อืม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ติดชื่อมันเลือกสาวกอมอนมันได้คนเดียวเท่านั้น
อืม
มันต้องเลือกติดชื่ออมอนแวนครับ
ไม่ก่อน
เอาแวนตัว
อืม ไม่มีอะไร
สกิล
อ่ะฮะชาร์จสองโตไปเท่าไหร่ละ
เกินหกแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเป๊ะ
อ่ะตัวหนึ่ง
ได้จัวหนึ่งไม่ใช้สกิลล็อกเหรอ
ฮะ โหล็อกเดี๋ยวมันก็ unlock ไอ้ห่าอ่ะล็อกล็อกล็อกหน่อยอ่ะล็อก
อ่ะอ่ะ
อ่ะ unlock ไม่ไม่ออกไปเลย
มันต้องอยู่ในสภาพ stand ไงเวลาล็อก
ใช่ไม่เอาให้เอาเนี่ยออกไปด้วย
อ๋อ
อ่ะโอเคเข้า turn นะ จัว เอ่อ ไล่ไล่อีโค ไล่
อืม
อ่าจึ๊บ ความหนึ่งครับ หลังแวน ลง อันนี้ทำอะไรได้วะ โอ้ไม่เอา ใส่ทำไมวะเนี่ย
เป็นน่ารัก รู้นะ ว่าฝ่ายเป็นเกรดสามอยู่
ลงอ่ะ
ลงไปแล้ว
นี่นะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะลงนี่ดีกว่าแล้วล็อกนะแค่นั้นพอละ
อ่า
ตีสิบสาม
หมื่น
สามหนึ่ง
โนกาดครับ
หนึ่ง สองสามฮิวฮิวฮิวได้ อ่ะฮะจบ turn จบ turn ไตเอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไตเอา
อ่า
unlock unlock ตัวนี้ unlock ไงเดี๋ยวไอ้ unlock ก่อนเช็ค จี บี เจ เบกหลองตัวสองก่อน
อ่า
อ่ะ unlock โจนหนึ่ง เอ้ยหงายแดมหนึ่งนี่เข้าโซเสิร์ชอีโค
อ่า
จบละ
ตัวทำตัว
รู้แล้วบนมือมีตัวเริ่มอีกใบ
รู้ได้ไงเนี่ย
เมื่อกี้โซบาไปยังไม่โซนี่เออโซสอง
ซิกเมทซิกเมท
อือฮึ เช็คซะขนาดนั้นไม่เห็นก็เหี้ย
โอ้ โห โอ้โห ความหนึ่ง
อือฮึ
เข้าไป ชาร์จเพิ่มสาม
อ่ะ
สี่ ตึก
เอาพอละ
ยัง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 
อ๋อ
ไอ้นี่ก่อน หก อีก อีกสอง
อือฮึ
แปด
อืม
ตัวนี้เข้าโซ
อือฮึ
ออกจากการของคุณ ความหนึ่งติดชื่ออามอนเลือกรีไทยไปหนึ่งตัวเอ้ยจะความทำไมวะไม่เอาหายมา
อือฮึ
สาเหตุที่ไม่ได้ละ นะมันยืนหน้าสลอนอยู่ตัวเดียวเลยทำอาหารอะไรกับมันไม่ได้ละ
ติดรีซิต
เออ แปดแล้วเนาะ
อืม
แปด แปดสาม
ตอนนี้สามหมื่น
อ่าสามหมื่นเนาะ
ตัวละสามหมื่น
สามหมื่น เบาเบาแรงชีวิตเบาแบบ อีกสองอ่ะ
สามหก
สิบ
อืม
เบิร์นเดียวโซสิบไปหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ สิบสี่ สี่ แค่นี้แหละพอแล้ว
อือฮึ
วัน
ไม่กะ
เออ คิมันพลังข้างนี้
อือฮึ ห้าพันแวน
อยู่ไม่ได้
อยู่ได้ไม่ได้
ก็เท่ากับว่าบวกตัวละสามหมื่นฝั่งนี้บวกหกหมื่นบวกหกหมื่นหกหมื่น
หกหมื่นเจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นสองฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้เบากว่า
อือฮึ
สามหกสามหก
อืม
อ่าสี่ห้า สี่ห้าบวกอีกห้าพันห้าหมื่นเป๊ะสี่แบบ
ห้าหมื่นหมื่นหก สาม
เจอสาวน้อยนักกล้ามผมหน่อยเด้
มันห้าหมื่นได้ไงวะ
ก็
สามหมื่น
สามหมื่นสามหก อ่าสาม
สามหกสามหกบวกเก้าสี่ห้าเออ
อ่าสามหมื่นบวกบวกบวกสิบห้าเออแล้วบวก trigger อีกหนึ่งห้าหมื่น
อันนี้ อืม
น้องเมดนักกล้าม
ยี่สิบหก
อ่า
สามหก สี่หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่ง พีจีมาตัวเนี้ยรู้อยู่
ยูไป ตาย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 
เออจั่วแค่นั้นเงี้ย
เออเอากระจั่วเยอะมันไม่มี พี จี ไง โอเคครับผมก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง Dark นะครับ Amon กับ Link Joker นะครับนะลิงก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งเสมอไป
ครับ อ่า ก็คติของคนเล่น Dark Irreg ก็คือมันไม่ตายคือกูตาย
ใช่ครับนะมันมีขาเดียวครับไปไม่กลับนะครับ
ฝากไว้แค่นี้ หลับไม่ตื่น
ใช่โอเคก็จบแล้วครับวันนี้ก็ขอบคุณมากกันที่ติดตามและชอบกดไลค์ตามกด Subscribe นะฝากเพจแล้วช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป Battle ดีๆอย่างนี้ดูแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าผู้หนุนเพจเราช่องมาทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่คลิปหน้าเราสวัสดีครับ